จังหวัดหนองคาย ส่งทีมนักรบชุดขาวสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย และโรงพยาบาลหนองคาย จัดพิธีส่งทีมนักรบชุดขาว จำนวน สิบ คน สู้ภัยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลบุษราคัมจังหวัดนนทบุรี ระหว่างวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่ห้องประชุมชื่นรวิวรรณ โรงพยาบาลหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีส่งทีมนักรบชุดขาว สู้ภัยโควิด สิบเก้า จากหนองคาย สู่โรงพยาบาลบุษราคัมจังหวัดนนทบุรี ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย และโรงพยาบาลหนองคายจัดให้มีขึ้น นายแพทย์วิเชียรรุ่งทิติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายกล่าวว่า จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระบาดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รัฐบาลจึงมีมติเห็นชอบให้กระทรวงสาธารณสุข ดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลบุษราคัม ณ อาคารเชลเลนเจอร์เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีนั้น โรงพยาบาลหนองคาย ได้จัดทีมบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข ชุดที่สอง ร่วมปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลบุษราคัมจำนวน สิบ คน ประกอบด้วย แพทย์ พยาบาล วิชาชีพ เภสัชกร และนักรังสีการแพทย์ ซึ่งทุกคนมีความสามารถ มีความเสียสละ และมีจิตอาสาเพื่อแผ่นดิน โดยทั้งหมดจะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากปฏิบัติหน้าที่บรรลุตามเป้าหมายแล้ว ทุกคนจะถูกกักตัว สิบสี่ วันในพื้นที่พิเศษ และตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จนมั่นใจว่าร่างกายปลอดเชื้อสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง จึงจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์